สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัด เกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหานะครับ โจทย์ปัญหาก็จะเป็นข้อสองนะครับ บอกว่า นักเรียนจัดเก้าอี้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวเป็นแถว เก้า แถว แถวละเท่าๆกัน นักเรียนจัดเก้าอี้ได้แถวละกี่ตัว ก็คือเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า เก้าอี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับ ห้าร้อยห้าสิบแปด ตัว จะทำ ห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ให้เป็นแถว เก้า แถว ทำให้เป็นแถว เก้า แถว แถวละเท่าๆกันนะ จะได้ เก้า แถวอยู่แล้ว แต่จะได้แถวละกี่ตัว ต้องเอา เก้า ไปทำอะไรกับ ห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับ นะครับ ก็คือการจัดกลุ่ม ก็คือมีจำนวนทั้งหมดมาให้เราแล้วให้ให้เราจัดเป็นแถว ก็คือการจัดกลุ่มนั่นแหละครับ เก้า แถว การเอาจำนวนทั้งหมดมาแล้วให้เราจัดกลุ่มมันก็คือการเอาทั้งหมดนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาหารนะครับ นะครับ ในโจทย์แบบนี้นะครับ มันคือวิธีการหารนะครับ ทีนี้เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ อ่า โดยได้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหม การหารก็ต้องตัวเลขเยอะขึ้นก่อน หาร เก้า แล้วก็ อ่า อย่างนี้ ทีนี้ วิธีทำก็จะต้องเขียนข้อความ อ่า ข้อความในโจทย์ปัญหาก็จะเป็นประโยค แบบนี้นะครับ เป็นประโยคที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ประโยคที่สอง อย่างนี้นะครับ นี่คือประโยคที่สองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นประโยคที่สาม ก็คือประโยคคำถามนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เราก็มาเขียนได้เลย นักเรียน จัด เก้าอี้ ห้าร้อย ห้าสิบแปด ตัว นะครับ ตัวหนังสือครูอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่ามัน ถือกล้องด้วย อ่า เป็นแถว เนี่ย ครูใส่อะไรมาตรงนี้ อืม เป็นแถว เก้า แถว เราเท่านี้นะครับ ข้อความ ก็อย่างที่คุณครูเคยสอนนั่นแหละ ในโจทย์ปัญหาหนึ่งนะครับ มันก็จะมี ประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองที่เขากำหนดมาให้นะครับ ว่าจะเอาตัวเลขมาทำอะไรกัน ก็คือ ในแต่ละประโยคก็จะมีข้อความแล้วก็มีตัวเลขแล้วก็มีหน่วยติดมา เห็นไหม สังเกตไหม แล้วก็ ประโยคที่สามนะครับ ก็จะเป็นประโยคที่เป็นคำถาม เวลาเราจะตอบมันก็จะไม่มีตัว คำว่ากี่ตัวนี้จะหายไปก็จะเป็นตัวคำตอบมาแทนนะครับ นะทีนี้เขาก็จะหารกันใช่ไหม ส่วนใหญ่นักเรียนจะไม่ค่อยทำหารสั้นเพราะว่ามันยาก มันสับสน เราก็จะทำหารหารยาวใช่ไหม อ่าแต่เราเขียนประโยคที่สามลงก่อน ประโยคคำถามลงก่อน นักเรียน จัด เก้า อี้ ได้ แถวละ อ่าคำว่ากี่ไม่เอาแล้วเราจะเอาตัวเลขมาแทนนะ อ่าเราก็ใส่หน่วยเอาไว้ แถวละ จุดๆตัว เราก็มาแสดงวิธีหาร นะครับ อ่าคุณครูก็จะแนะนำให้เป็นหารยาวแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทำง่าย อ่าตั้งหารเลย อืมห้าร้อยห้าสิบแปดคุณครูก็เขียนผิด เออคุณครูจะรีบไปไหนคุณครูก็ เป็นกงกงนะวันนี้นะ อ่ะ อ่ะห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ อ่าก็เริ่มเริ่มจากตัวแรกก่อน เก้าเท่าไหร่ได้ห้าคิดก่อนนะครับเก้า เท่าไหร่ได้ห้ามันไม่มีก็ต้องเอาตัวใกล้เคียงแต่ไม่เกินเก้า ศูนย์เป็นศูนย์ คิดเสร็จลบ เหลือห้านะครับตรงนี้ห้าลบศูนย์ใช่ไหม ลบเสร็จชัก เป็นห้าสิบห้า เก้าก็เริ่มคิดอีกเก้าเท่าไหร่ได้ห้าสิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ คิดเสร็จ แล้วก็ลบนะครับห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ห้าลบห้าเหลือศูนย์ไป ลบเสร็จแล้วก็ชักแปดนะครับ เก้าเท่าไหร่ได้สิบแปดตรงนี้เก้า สอง สิบแปดนะครับคิดเสร็จแล้วก็ ลบ แปดลบแปดเหลือศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะครับ มีอะไรที่จะต้องชักลงมาคิดอีกไหมเพราะว่าเราลบเสร็จแล้ว ไม่มีเพราะมันมันเต็มแล้วตรงนี้เต็มแล้วหมดอ่าไม่มีตัวชักแล้ว คำตอบก็ได้ตรงนี้แล้ว คำตอบอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้มันจะเป็นการบอกเศษเฉยๆก็จะไม่มี ไม่มีเศษอะไรก็จะเป็นว่าจัดเก้าอี้เก้าแถว อ่ะ มีเก้าอี้ห้าร้อยห้าสิบแปดตัวจัด เก้าแถว แถวละเท่าๆกันได้หกสิบสองตัว ได้แถวละหกสิบสองตัว แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตอบตรงนี้เป็นตัวเลขไทย นะก็จบไปแล้วนะครับตรงนี้ นะ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ